สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรซาเล้งครับ เกษตรมือใหม่ตามรอยพ่อหลวงครับ วันนี้จะพาพี่น้อง มาดูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถนำไปลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับ ปลาที่กินพืชนะครับ อย่างเช่นปลานิลกับปลาตะเพียนที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เราเกษตรซาเล้งนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่เราก็จะนำผักตรงนี้แหละครับนี่ บ้านเราเขาเรียกว่าผักผงชูรสนะครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องเรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะปลูกไว้เพื่อที่จะนำไปลดต้นทุนนะครับ ในการเลี้ยงปลานิลนะครับ ปลานิลในบ่อของผมนี่แล้วก็ปลาตะเพียนเนี่ยนะครับ เลี้ยงมาได้ประมาณสามปีแล้วนะครับ ก็ลดต้นทุนไม่ได้เยอะนะครับ โดยที่เราใช้พืชนะครับ ผักชนิดนี้แหละนะครับนำไปนะครับนำไปให้กับปลานิลกับปลาตะเพียนกินนะครับ เราก็จะเด็ดแล้วก็จะเป็นโยนให้เลยนะครับ พี่น้องครับนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ขุดไว้เมื่อสามปีนะครับ แต่ก่อนก็เป็นบ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าเราต้องการพื้นที่ในการที่จะต้องปลูกพืชเพิ่มนะครับ เราก็เลยถมด้านข้างไปนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ในการเอาไว้เลี้ยงปลานิลไว้กินในครัวเรือนเรานะครับ แล้วก็ปลาตะเพียน บ่อนี้ปลาตะเพียนกับปลานิลเลี้ยงมาได้สามปีนะครับ พี่น้องครับ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์เองไม่ได้ปล่อยอีกสักทีเลยนะครับนั่นมาแล้วครับ เป็นเป็นพืชที่เขาชอบมากครับพี่น้องครับนี่นะครับ เราก็จะนำมาให้เขานะครับ ลดต้นทุนนะครับ ให้เขาได้กินเขาเรียกว่าเป็นอาหารว่างนะครับ อาหารปลาเราก็ให้บ้างนะครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ เวลาเราไปทำภารกิจการอาหารมาแล้วครับเห็นไหมครับเขาก็จะมากินอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ดูสังเกตดูนะครับขอถ้าพี่น้องนะครับ เลี้ยงปลากินพืชนะครับ ผักชนิดนี้ก็เป็นอีกนะครับ พืชชนิดหนึ่งที่เหมาะกับการเลี้ยงปลานะครับมานะครับเห็นไหมครับปลานิลกับปลาตะเพียนบ่อนี้ ก็พอได้กินอยู่นะครับ พี่น้องครับ พอได้รับประทานในครัวเรือนเรานะครับ บางทีหน้าเทศกาลพี่น้องมา เราก็จะได้มาหว่านแหนะครับ มาจับไปทำเป็นอาหารนะครับ ก็ถือว่านะครับประสบผลสำเร็จอยู่ในเรื่องของอาหารพืช พืชที่ให้อาหารปลานะครับ ก็จะขยายปีนี้คิดว่าก็จะขยายให้ได้หลายๆต้นนะครับ เพื่อให้เหมาะแก่การให้อาหารปลาของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง นะครับ ชื่นชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับเกษตรซาเล้งเกษตรมือใหม่ตามทฤษฎี ตามรอยพ่อหลวงด้วยนะครับเราก็จะค่อยๆพัฒนาพื้นที่ ในการทำเกษตรของเราในสวนของเราแล้วก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องเรื่อยๆว่า นะครับพืชในสวนนะครับสัตว์ในสวนเรา นะครับขยายเติบโตเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่ได้คิด ที่คิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำก็สามารถ นะครับติดตามแล้วก็ดูจากคลิปค่อยๆพัฒนาไปพร้อมๆกันได้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่น้องครับนะครับเกษตรซาเล้งสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ